อบจ.ภูเก็ต เข้าร่วมการประเมินผลการดำเนินงานจังหวัด To Be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่ หก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมพระแถว ชั้น ห้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต นางสวลักษณ์จันแก้ว รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด เข้าร่วมการประเมินผลการดำเนินงานจังหวัด To Be Number One รักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่ หก โดยมีนายณรงค์ วุ่นสิว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต กล่าวต้อนรับคณะกรรมการ พร้อมรายงานการดำเนินงานให้กับคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานจังหวัด To Be Number One ที่นำโดยนายพีรพัฒน์ พรสิริเลิศกิจ ผู้ทรงคุณวุฒิกระทรวงแรงงาน นายเดชรัตน์ สินสิริ ผู้ทรงคุณวุฒิกระทรวงมหาดไทย นายสมเจตน์ เปลื้องนุช รองหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย นายธงชัย บุตรนุชิต ผู้เชี่ยวชาญกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และกลุ่ม To Be Number One จังหวัดภูเก็ต เข้าร่วมในการประเมินผลการดำเนินงานจังหวัด To Be Number One รักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่ หก